สวัสดีครับผมนะครับผมอาจารย์พิรชัชครับ พอดีวันนี้นะครับจะ ไปเยี่ยมตานะครับ เพราะว่าท่านป่วยนะครับ ติดเลือดใน ติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ มีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับ อยู่ที่โรง บางพลีนะครับผมนะอยู่ที่โรงพยาบาลบางพลี ก็เลยเดินทางมานะครับ เดี๋ยวแฟนก็จะเดินทางมานะครับ ท่านก็อายุเยอะแล้วเนาะนะครับ ไม่รู้ ไปถ่ายข้างในได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้นะ ก็จะเดิน ตรง หน้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็แบตก็จะหมดด้วยนะครับ เมื่อ ตอนเที่ยงไปแล้วก็ ยังเข้าเยี่ยมไม่ได้นะครับยังเข้าเยี่ยมไม่ได้ลองดูว่าช่วงเย็น จะสามารถเยี่ยมได้ไหมนะครับผมนะฮะ
เขาจะลงไหม
นะฮะ โรงพยาบาลบางพลีนะครับผมนะครับ ลมกำลังเย็น ก็ขอให้ท่าน ทุเลาแล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรง โรงพยาบาลบางพลี ก็จะเป็นวัด โบสถ์ใหญ่นะ วัดบางพลีในฮะ วัดบางพลีใน อยู่ตึกไหนนะ เมื่อเที่ยงแฟนมาแต่ว่า ยังเข้าเยี่ยมไม่ได้นะครับ
ใช่ใช่ถ้าเป็นปลูกธรรมดาอุบัติเหตุฉุกเฉิน
โรงพยาบาลบางพลีนะครับผมนะ ไปทางไหน อัดวิดีโอ
แต่ไหนก็ไม่ได้เข้าไป เข้าห้องน้ำ
ขึ้นลิฟต์นะฮะขึ้นลิฟต์ ไม่รู้เขาเยี่ยมได้ยัง
6 โมง
6 โมง
เข้าห้องน้ำเข้าอะไรก็ไป
อืม
First floor. ประตูกำลังเปิดค่ะ The door is opening. ประตูกำลังปิดค่ะ The door is closing. ลิฟต์กำลังขึ้นค่ะ The lift is going up. ชั้นที่สามค่ะ Third floor.
ถึงแล้วครับถึงแล้ว
The door is opening.
เจอที่ชาร์จแบตละ นะ แบตผมจะหมดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะให้แฟนไปเยี่ยมนะครับแต่ผมจะอยู่ตรงนี้เนาะเขาอาจจะไม่ให้ถ่ายรูปนะ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็คือ นะครับ ที่ตาอยู่นะครับ ขอให้ตาหายเด้อสุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะครับเหลืออีก มาก่อนเวลานิดหนึ่งนะครับ นั่นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมชาร์จแบตก่อนนะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ